ที่ไหนนะปกติไม่เคย แล้วความความไม่เคยและไม่ทำไม่ปล่อยนั้นเพราะเหตุไรเราคิดแล้วด้วยเหตุด้วยผลทุกอย่าง ไม่มีทางได้มีแต่ทางเสียอย่างเดียว อันนี้ก็ไปก็จะไปอะไรไปแห่กันดู คนเฉยๆเราก็คนอยู่แล้ว มันเป็นเป็นประโยชน์อะไร เราลองปล่อยลองดู ให้ตาวี่ไปคนเดียววันนั้น แล้วมันแห่กันไปน่ะ มันเป็นประโยชน์อะไร นึกว่ามหาภาวนา มหาดูคนเหรอ ผลที่ได้มีอะไรบ้างไปนั่น ไอ้แหวกแนวแหวกแนวแหวกแนวเรื่องนี้กำลังเริ่มนะเดี๋ยวนี้นะ มันแทรกเข้ามาแซงเข้ามาแซงเข้ามาเรื่อยวงปฏิบัติครูบาอาจารย์หวังที่เราหวังว่าจะมาอยู่มาอาศัยมา อบรมศึกษามันจะเอาแบบกิเลสเข้ามาเหยียบย่ำทำลายครูบาอาจารย์ในวัดวาว่าให้แหลกไปหมดเวลานี้นะ รู้หรือยังเนี่ยนี่ มันค่อยแทรกเข้าแทรกเข้าแทรกเข้าท่านทั้งหลายรู้ยัง นี่ไม่นี่ไม่ใช่คนฉลาดนะผมก็ดีแต่รู้ แล้วเวลามามากเข้ามากเข้า เหยียบกันแหลกไปล่ะไม่มีเจตนาก็ตามเถอะเหยียบต้องแหลก เห็นไหมรถเหยียบคนมีเจตนาที่ไหนแหลกไหม นี่ที่เรียกเหยียบหัวคนเหมือนกันเหยียบหัวพระ บวชนี่ กิเลสมันบวชไหม อะไรอุปชากิเลสเห็นไหมมีที่ไหน บวชพระบวชได้ง่ายจะตายไปกิเลสบวชพระเหยียบพระ มา เก่งก้างเก่งก้างขวางนั้นขวางนี่แซงหน้าแซงหลัง นี่นี่ จึงลำบากเราที่เป็นหัวหน้าอกจะแตกนะ นอกจากไม่พูดเฉยๆตามองแพบมันก็เห็นแล้ว หูฟังมันก็ได้ยินแล้วเรื่องกิเลสทั้งนั้นนี่นะ ไม่ใช่เรื่องอรรถเรื่องธรรม เจ้าของรู้ไหม ถ้าว่าฉลาดต้องรู้สิกิเลสมันอยู่กับตัวทำไมจะไม่รู้ มันออกมาจากหัวใจตัวแท้ ออกมาทางกิริยาออกมาทางคำพูดคำจา ทำไมมันไม่รู้หรอมันอยู่กับเรา ทำไมให้คนอื่นรู้ ถ้าว่าฉลาดอ่ะ นี่ที่ว่าเราตั้งใจศึกษาก็เพราะว่าเราไม่รู้เราครูบาอาจารย์อาจรู้ทำท่านรู้เนี่ย เราถึงได้ไปแล้วทำไมจึงเอาเรื่องของกิเลสไปเหยียบย่ำทำลายแหลกไปหมด ด้วยไม่รู้อีกหรือเจตนามีอีกนั่น มันหลายชั้น นี่ผมก็ค่อย ยิ่งอายุสังขารสุขภาพทุกอย่างมันก็ยิ่งลดลงลดลง ไม่ค่อยได้ ว่าได้กล่าวอะไรมันก็ยิ่ง วันเลยิ่งเหลวไหลไปทุกวันทุกวัน นี่เหรอการดำเนินที่จะไปเพื่อมรรคผลนิพพานเป็นอยู่อย่างนี้เหรอ เจ้าของยังภูมิใจอยู่หรือว่านี่คือการดำเนินเพื่อมรรคผลนิพพานที่กิริยาการแสดงออกทั้งภายใน จิตทั้งกิริยาการของทางกายทางวาจา อันนี้หรือเป็นทางเพื่อมรรคผลนิพพานมันเป็นทางกิเลส เคยพูด แล้วพูดเล่าว่าอะไรที่แหลมคมในสามแดนโลกธาตุนี้ อะไรที่แหลมคมเหนือกิเลสมีไหมนั่น มันมีความแหลมกิเลสมันแหลมคมขนาดไหนมันเหยียบหัวสัตว์โลกทั้งสามไตรโลกธาตุที่เกิดแก่เจ็บตายอยู่เวลานี้เพราะอะไรพาให้เกิดแก่เจ็บตาย ไม่ใช่เรื่องของกิเลสอย่างเดียวเท่านั้น แล้วสิ่งที่เหนือกิเลสคืออะไรก็คือธรรมเท่านั้น มาศึกษากับครูบาอาจารย์มันศึกษายังไง ไม่ใช่มากอบโกยกิเลส เต็มตัวแล้วเหรอเวลานี้ ไม่สงสัยนะเราน่ะ มันแทรก ช่องนั้นแทรกช่องนี้เข้ามา มองไม่ทันนั่นน่ะถ้าจะจะว่าไม่ทัน เจ้าของที่มองเจ้าของไม่ทันแล้วไม่มองก็ไม่รู้ ถึงจะปล่อยให้มันหลั่งไหลออกมาแล้วก็เหยียบเจ้าของแหลกไป เหยียบคนอื่นไปอีกแหลกไปอีก อืมก็เคย อธิบายให้ฟัง ขนบธรรมเนียมกฎข้อบังคับระเบียบแบบแผน วิธีการดำเนินทุกแง่ทุกมุมที่ครูบาอาจารย์พาดำเนินมา ท่านดำเนินยังไงมีหลวงปู่มั่นเป็นต้น เราก็เลยนำออกมามาพูด ชี้แจงแสดงบอกให้หมู่เพื่อนเขาเข้าใจโดยเห็นที่ว่าตั้งใจมาศึกษา แต่แล้วทำไมมันเหลวไหลไปเหลวไหลไปเรื่อยๆต่อไปนี้มันจะเหลือตั้งแต่ชื่อกรรมฐานนะดีไม่ดีชื่อก็ถูกกิเลสลบไปหมด ไม่มีเหลือ รู้ไหมกิเลสแทรกธรรมมันสวมรอยอยู่ตลอดเวลา มันอยู่ในใจนั่นธรรมจะเกิดได้ชั่วขณะขณะแต่กิเลสนั้นเกิดได้ตลอดเวลา แล้วมันจะทันกันไหมน่ะพี่นายสิ ลงกิเลสเกิดได้ตลอดเวลาทำได้เกิดได้บางเวลาแล้วคอยแต่จะพินาศไปพินาศไปเพราะกิเลสทำลายมัน มันจะสมดุลกันไหมล่ะ ท่านผู้ฆ่ากิเลสท่านไม่ได้ทำแบบอย่างที่เราเราทำอยู่ทุกวันนะ อย่าเข้าใจว่าแบบนี้เป็นแบบฆ่ากิเลสนะ เจ้าของรู้ไหม มันดึงมันดูดอยู่ตลอดเวลารู้ไหมเก่งก็ไม่เหล็ก กิเลสภายในหัวใจ ธรรมก็แทรกได้เมื่อไหร่ เอาถ้าอยากจะทราบปฏิบัติไปดูเลย เมื่อถึงวาระที่จะรู้จะทราบกันนะปิดไม่อยู่กิเลสอยู่ตรงไหนปิดไม่อยู่ เปิดออกหมดเพราะธรรมเป็นผู้เปิด เปิดออกหมดฆ่าหมดแหลกไปหมด จนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือในหัวใจทำไมมองดู กิเลสมันจะไม่รู้จริงเมื่อทำเต็มหัวใจแล้วมองไม่กิเลสไม่รู้มีเหรอพระพุทธเจ้าได้โลกวิทูมาจากไหน ทำไมได้มาจากธรรม โลกวิทูโลกวิทูสวดไปทำไม สวดไม่คิดไม่อ่านสวดเหมือนนกขุนทองสวดไปทำไม ถ้าเป็นธรรมต้องพิจารณาสิ เปิดออกที่กิเลส สติปัญญาธรรมดาธรรมดาที่เรามาใช้จะไปฆ่ากิเลสอย่าหวังนะ ธรรมชาติจิตตภาวนาภาวนามยปัญญาเป็นหลักใหญ่ เริ่มไปตั้งแต่สุตตมยปัญญาฟังเพื่อจะฆ่ากิเลสนั่น จินตามยปัญญาคิดเพื่อจะฆ่ากิเลส นี่สองบทนี้ขึ้นไปพอถึงขั้นที่สามภาวนามยปัญญานั่นแหละที่นี่ ปัญญาประเภทนี้หาในแดนโลกธาตุนี้ไม่เจอ ถ้าไม่หาในแดนปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ มัชฌิมาปฏิปทานี้เท่านั้นที่ปัญญาเหล่านี้จะเกิดและจะฆ่ากิเลสได้มีปัญญานี้เท่านั้น เราอย่าเข้าใจว่าปัญญาที่โลกทั้งหลายเรียนมาสามแดนโลกธาตุนี้จะเป็นปัญญาวิเศษวิโสใดเลยมีแต่ปัญญาเป็นเครื่องมือของกิเลส เท่านั้นเองได้คล่องตัว ฉลาดเท่าไรกิเลสยิ่งเอาไปใช้อย่างคล่องตัว เพราะปัญญานี้เป็นปัญญาของกิเลสไม่ใช่ปัญญาของธรรมที่จะฆ่ากิเลส ปัญญาฆ่ากิเลสคือ ภาวนามยปัญญาจำให้ดี อันนี้แหละ เกิดขึ้นไม่ต้องถามผู้ใดหากรู้เจ้าของเอง ปัญญาขั้นนี้เกิดขึ้น ไม่ต้องไปศึกษาจากผู้ใดก็ตาม ถ้าลงปัญญาขั้นนี้เลยเริ่มตัวไหวตัวแล้ว เราฟังมาจากพระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายฟังจากพระพุทธเจ้าฟังในเงื่อนต้นเงื่อนต้นแล้วเพื่อปัญญาเหล่านี้เกิด เริ่มมาตั้งแต่สุตตมยปัญญาฟังจากพระพุทธเจ้าจินตามยปัญญานำธรรมะของท่านไปกรองดู ตามเหตุตามผล แล้วก็ภาวนามยปัญญา ขึ้นนี่ พอภาวนามาภาวนามยปัญญาเกิดขึ้นแล้วอาเตอร์กิเลสนี่ มันจะมีหนาแน่นยิ่งกว่าภูเขากี่ลูกก็เถอะ พังลงพังลงพังลงเลย นี่ให้พากันทราบปัญญาฆ่ากิเลสคือปัญญาประเภทนี้ ไม่ใช่ปัญญาที่เหลวแหลกแหวกแนวที่ ภูมิใจว่าเจ้าของฉลาดนั้น อ่ะเริ่มเข้า